โอเคทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาเดิน
อุ้ย
ภูเขา Java นะฮะ ซึ่ง ไฟล์ของเราเมื่อกี้ เป็นอะไรที่แปลกมากเมื่อเราไปเจอรูปปั้นนางรำแล้วก็เรียบร้อยครับจอคอมดับ พี่เหนือไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยน่ากลัวเกิน เออ จิ๋วไปแล้วจิ๋ว
ตอนนี้เราต้องตามหาพี่เหนือก่อน
ที่เดินมาไกลแล้ว แต่น่าจะตามทันอยู่นะ
ดูเขาไปกับสาวอ่ะ
อุ้ย หัวคน เอ้าทางไหนเนี่ยเรามาถูกทางปะเนี่ย
เขาแบบ
ทางนี้ป่ะ
ไปกับสาวอ่ะทุกคนแล้วทิ้งน้องอยู่ข้างหลังอะ
โอ้โหสาวรุ่นลูกทารกอะนะยังเป็นเบบีเบเบาะอยู่เลยเนี่ย
เอาตัวจริงเขาอาจจะเป็นแบบสาวแบบ
จิ๋วมานี่
สะบึมเนี่ย
อันนี้มันทางตันทางนี้
อุ้ยโอ
ครับเมียครับเมีย้
อยู่ดีก็อันนี้อีกแล้ว เราเติมน้ำก่อน90เนี่ยทุกคนจำได้ปะ เนี่ยตรงเนี้ย ที่เรามาดูอ่ะ ก็คือ หน้าจอเราก็ดับไปเลยโอเค ตรงขวามืออันนี้จะเป็นรูปอะไรพระพุทธรูปแล้วก็
อุ้ย
โอเค ไปไปทุกคน
อุ้ย เฮ้ย
ตา
มันจะกาแขนทำไมเนี่ยกูไฟแช็กตีแม่งเลยไฟฉายตีแม่งเลย
<laughs> ตามที่พี่เหนือบอกก็คืออะไรนะระนาดเอกต้องอยู่ฝั่งขวาใช่ปะ
ใช่น่าจะฝั่งขวานะทูฝั่งซ้ายกองแขกอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงจุด
นั่น
checkpoint จุดหนึ่งแล้วกัน
นั่นคือความรู้นะฮะทุกคน อันนี้ โอเค ทางซ้ายนี่มีอะไร
ไปจิ๋ว
อุ้ยทางซ้ายเป็นทางตันเหรอ รูปหัวกะโหลกแล้วก็ มีคนไหว้งั้นเหรอเอ๊ะ
<laughs> ทำไมกันเนี่ย
โอ้งั้นเราออกขวาดีกว่าขวาขวาขวา
อุ๊ย
ไงขวามีทางไปต่อ โอ้ยมีคนร้องไห้เอ้ย อูตกใจ
<laughs>
กินน้ำ แล้วก็เติมน้ำ
โย่
ไป
let's go
ไปทางขวา รู้ทุกคนเขาทิ้งน้องเดินคนเดียวเขาเลตโกแล้วน้องชายจะตามทันไหมนี่
เดินกับสาวสี่คนแล้วตอนเนี้ยกลัวผีน้อยลงอยู่ครับไปครับ
โอเค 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 โอเคทุกคน เราขออนุญาตไปก่อน
เดินมาเดี๋ยวพี่รอ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน มืดเงี้ย
I will wait my sister
โอ้ย หนูถึง checkpoint แรกแล้วเนี่ย
โอ้ checkpoint แรกอีกไกลอยู่นะ
อ้าวพี่เหนืออยู่ checkpoint ไหนอ่ะ
เช็คเลย checkpoint แรกมาแล้ว
โอ้ย ไปทางไหน โอเค เดินขึ้นไป แล้วก็ไปทางขวา อุ้ย ตกใจ
อุ้ย เดี๋ยวไปเดินย้อนกลับไปหา
อุ้ย อุ
นางลำเดินเป็นว่าเล่นเลยว่ะ
้ย โอ้ย หนูเข้าอุโมงค์มาแล้วพี่ เมื่อกี้ที่เรา
โอ้ ต้องข้ามไม้เขียวมาพี่กำลังเดินกลับไปหา ถอยดิกูเคาะด้วยไฟแช็กเอ้ยไฟฉายเลยเนี่ย
โอ้เราไปทางออกซ้าย ใช่
เจอผู้หญิง taste ดีบ้างปะผู้หญิง taste ดีที่ขึ้นต้นด้วยตัววีอ่ะเขาเดินสวนมาไหม
ไม่รู้สิ <laughs> ไม่ได้ดูเลย
มีผู้หญิง taste ดีกับไอ้หนุ่ม original เนี่ย
น่าจะเดินหนูเดินผ่านมาเมื่อกี้นะ หนูกำลังปีนขึ้นไปพี่
พี่รออยู่ตรงที่แบบว่ามันจะให้ปีนเชือกขึ้นมา
เฮ้ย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 โอ้ยใจเย็นครับพี่ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 โดนผีตามอ่ะทำไงอ่ะ
มันตามได้มันล็อกเป้าเลยเหรอ
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะดิเฮ้ย โอ้ย อุ้ยผีนางรำอีกทีนี้ตายอุ้ย อุ้ย
ขึ้นมาข้างบนเห็นพี่ละพี่รออยู่ข้างบนเนี่ย
เติมน้ำก่อน โอ้ อาย น่ากลัวน่ากลัวมาก ไป เราเจอพี่ชายของเราแล้ว
มันเป็นผีอินโดนะใช่ไหมอินโดบวกกับมาเลเซียป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นผีอินโด
เออ
แบบความเชื่อ
น่าเป็นอินโดเพราะว่าไอ้โฮคองอ่ะมันเป็นของอินโดนีเซียมั้งที่ห่อศพอ่ะ
อืม รวมอันนี้หรือเปล่า รวมมิตรไทยอินโดมาเล
น่าจะใช่
เออเออพี่เหนือ
นี่ โฮคอง
<laughs>
ฮะ
เออเดินไปสิเดี๋ยวมันมาอีก
ไปไปไปไอ้จิ๋วไปแล้วไอ้จิ๋วโซโล่เลย
อุ้ยขวาทางเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอา พี่นางรำ
อย่ามายุ่งกันนะนางรำนะ
อุ้ย
โอเค ไป โอเคไป
เสียงสวดมนต์ซาวสวดมนต์พี่ได้ยินปะ
ได้ยิน นึกว่าที่หยดเฮ้ยไฟดับ
เอ้ย
อะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ เอ้าเดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยกึ่งอะกึ่งกุ้งเงี้ยวะ
<laughs>
คืออะไรวะเนี่ย Squid Game What was that นี่มันอะไรกัน
โอ้ย เราต้องหลบเหรอ
ไม่นะพี่ก็วิ่งสวนมาเลยนะ
อุ้ยนี่มันพิธีกรรมอะไรอ่ะ
เออ เอา
เอ้าพี่เหนือหาย
อ๋อเป็นทะลุมิติ เข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
พี่เหนือ เอ้า
ไป We still go together Let's go
โอ้ my god
เฮ้ยโผล่อีกแล้ว
เอ้าโอ้ย โอ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะนี่คือหมู่บ้านไฟไหม้
พี่เหนือ
ฮะ
อันนี้วางถูกหรือยัง <laughs> ยัง
ไหน ไม่ถูกไม่ถูก เฮ้ย
<laughs> ฮะ
ติงเจาะติงติงติงเจาะจะติงติงทำติงติงเจาะติงติงเจาะจะติงติงทำ
และขวา
อะไรวะเนี่ย
พิธีกรรมอะไรอ่ะ
เจาะจะติงติงติงเจาะจะติงติงทำติงเจาะจะติงติงติงเจาะจะติงติงทำติง พิธีกรรมอะไรวะ one two three go เจาะจะติงติงติงเจาะจะติงติงทำติงเจาะจะติงติงติงเจาะจะติงติงทำติงเจาะจะติงติงติงอะไรวะ
ตรงนี้เหมือน
เฮ้ยตำหนักหลวงเย่ยินไฟไหม้
เฮ้ย
เบา เบา
อุ้ย มันน่าจะเป็นพิธีกรรม อะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่แต่ทำไมเขาเรียกว่าอะไรชาวบ้าน
เอ้ย
ไฟไหม้หมดอะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ This way this way this way follow me โอ้โอ้
อุ้ย
ค่อยๆมานะ
อุ้ยอุ้ยมันเดืองดับเดืองดับ
นี่แหละอะไรนะเด๋ออะไรเด๋อเด้งด่างวะ <laughs> นี่แหละใช่
<laughs>
โคตรเด๋อเด้งด่างอะ เดี๋ยว
ไม่ใช่ไปทางนู้น
เอาใช่ทางนู้นทางนู้น ทางนู้น No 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 this way this way นี่ใครมันจะมาเดินวะถามจริงเหอะ
ถ้าในชีวิตจริงนะหนูวนกลับตั้งแต่ไฟฉายเอ้ยอยู่ดีมันก็ปรับเวลาเป็นมืดแล้วอะจริง
<laughs> จริง ใครมันจะมาเดินวะ
ๆโอ้ย
สวย ทางไหนต่อลงข้างล่างใช่ไหม โอ้หิวน้ำจัด
ใช่ กึมน้ำจักหน่อย อ่ะแล้วก็เติม แต่น้ำมาถึงด้วยแฮะ ในป่า
<laughs> น้ำมาถึงได้ไงเมื่อกี้มันข้ามมิติมาไม่ใช่เหรอวะ
อืม
โอจอจี้เลยว่ะ
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ กระโดดทำไมกระโดดทำไมเฮ้ยมันตามนุ่นมั้น่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มาล็อกเป้ามาล็อกเป้าพี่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  พี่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 เดิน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 
ตามมาทำไมวะ มึงอยากโดนหวดด้วยไฟฉายไหม
อืม โอ้ย
มืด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  มืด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 
มันจะมีตัวเดินเดินตัดอะนั่นไงนั่นไง
นี่ไง แบกโลงมาด้วย มีแบกโลง
โอ้ย
มีอะไรปะล่ะฮะ
โอ้ย
มีแต่บ้ามันโดดทำไมอะ
พี่เหนือโดนผีตาม
กึ่งอะกุงกุงงี้ มันแบกโลงลงลอยตามด้วย
อืม
What the fuck โอเค checkpoint เท่าไหร่ checkpoint 2
ไป ลอยตามไม่หยุดเลยอะ
ต้องขึ้นตรงนี้ ฝั่งขวาไม่มีอะไร มึงลอยสูงได้มึงลอยตามมาแล้วกันไหมลอยตามมา
หาย <laughs>
เฮ้ย โอ้ยเลือดพี่ลดเลยนุ่น
ก็พี่ไม่ปีนต่ออ่ะ
เออ
อุ้ย ดูหน้าเราสิทุกคนเข้ากับบรรยากาศมาก กระพริบตาด้วย พี่เหนือไปไหนเนี่ยมาอย่างเนี่ย
ยังปีนขึ้นไม่ได้ปีนขึ้นผิดทาง ลงหลุมต่อ
อุ้ย ซ้ายหรือขวาพี่
ขวาร้ายซ้ายดีขวาดิ
อ้าว
เอานั่น
ตัน ขวาร้าย
ร้ายจริงด้วย ขวาร้ายจริงด้วย
<laughs>
ให้ตายเถอะ
จะถือว่าทำกฎฟิสิกส์ได้ดีนะเนี่ยแบบหญ้าปิวอะ
อืม ภาพมันก็ค่อนข้างสวยอยู่นะค่อนข้างสวยอยู่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยมองไม่เห็นเอ้า
เข้าอีกแล้ว
เราไม่อยู่ไหน ในบ้านเหรอ
อยู่ในบ้าน อะไรอ่ะ
อะไรอะ เฮ้ย
อุ้ย ไม่ใครเคาะประตูวะ
คืออะไรอ่ะเอ้า
อ๋อ อะไรอ่ะ
เราต้องเดินผ่านไปเรื่อยๆเหรอ เอ้า
เอ้ย
โลงเหรอ
โลงศพ
เอ้า
ภาษาอะไรไม่รู้
พิธีกรรม อะไร
ไปไหนเนี่ย อ๋อเดินทะลุมาเรื่อยๆ เอาจอสันเหนือเอาโลงศพกูเลยเนี่ย
เอ้า เอ้า นุชา เอ้า
โอ้
เออ
เย้
เอ้า
เฮ้ยมีเสียงคนตำครกด้วย
อืม
ตำอะไรล่ะกินส้มตำบ่
อ่าตำไทย พริกสองเม็ด
พริกต้องพริก5 เม็ดแล้วเว้ยถึงจะแซ่บ เจี๊ยบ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 
<laughs> ไปทางขวา
เจี๊ยบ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 นี่กูอยู่ไหนเนี่ย
เออ เอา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 ล็อกเป้า
ล็อกเป้าวะ
เดี๋ยวกระโดดเตะขาคู่เลยนะเฮ้ย
กระโดดทีบกระโดดเตะขาคู่
<laughs> โอ้โห มองแผ่นหลังพี่ชายที่เดินนำหน้าไป ทรงนี้ถ้าน้องหายก็คงไม่รู้ตัวเนี่ย <laughs> จริง
โดนสูบอะ
ๆอืม
มืดอะไรอะ
อุ้ย
อาจจะเลี้ยวซ้าย มันจะไปจบที่ไหนวะเนี่ย
มีอีก checkpoint หนึ่งเมื่อกี้หนูเห็น3/4เราถึง3แล้ว
โอเคอีกว่าอีกหนึ่งนะ
ใช่น่าจะอีกหนึ่ง แต่
ชิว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 
หนูอยากรู้ว่ามันคือพิธีกรรมอะไร
หาข้อมูลเลย
ที่เราเห็น คลิปนี้ไม่มี cutscene ลงเต็ม
<laughs> มันมีตัดด้วยลงเต็ม
ใช่ไม่ตัด
โอเคเลี้ยวซ้ายผ่านตลาด
ผ่านตลอดพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ไฟไหม้
อะไรอ่ะ
อุชพอย
นี่ไง4/4แล้วอันนี้ คนเหรอ
ไม่มีคนตายด้วยข้างล่างด้วย
โอ้โห
นรกปะนี่ นรกโอ้ย
อุ้ย อุ้ย พี่เหนือตายเหรอ
ใช่ แต่เกิดใหม่ละ
อุ้ยทุกคน โอเคโอเคโอเคอุ้ย
<laughs> อุ้ย
เราจะรอพี่เหนือตรงนี้
เฮ้ยมันจะผ่านยังไงเนี่ย
หนูหนูรออยู่พี่
มันจะเดินผ่านยังไงวะ
หนูผ่านมาได้พี่ก็ต้องผ่านได้พี่ชาย
กี่เดือนตกเลยอ่ะ
พี่กระดึบกระดึบสิ
กระดึบอยู่กำลังกระดึบไปแบบสไลด์หนอนตอนเนี้ย
อะไรหนอน
นั่นไงจะตกอีกแล้ว เฮ้ย
อืม
โอเค โอ้เปหายเลยเห็นไหมล่ะ
การมีเป้บ่งบอกถึงว่าคุณยังไม่ตายนะฮะ
ผมไม่ได้ตายผมไม่พกมา
ดูดิพี่เหนือ <laughs> ขาจะหลุด
<laughs> ขาจะตกพื้นอ่ะ โอเคปาดขวาเพื่อหวังผล
<laughs> ปาดขวาเพื่อหวังผล
ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วลูกป้า
นั่นลูกพี่เหรอ
ลองชามโนซีฮะ
นี่พี่เป็นแอบมีอะไรกับนางรำในป่าแล้วก็มีจิ๋วออกมาเหรอ
บ้า ไปจิ๋วกริบกริบกริบ ไปแบบ side by side You missing me
<laughs>
little baby ไป
โอ้มันจะจบที่ตรงไหนพิธีกรรมบ้านี่ โอ้ย กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
โว้ นี่ไปแบบเซียนไปแบบเทคเดียวผ่าน ไม่ต้องพิธีกรรมเยอะ
อืม
เดินตามสัญชาตญาณเดินตามสัญชาตญาณ
แต่เป้หายอะนะ
<laughs> ก็เพราะเดินตามสัญชาตญาณนี่แหละเป้กูเลยหายเนี่ย
<laughs> เอา
นี่ไง
กระโดดไปตรงไหนอะ
นี่ไง เป็นไง ขึ้นมาได้เลย
<laughs> จิ๋วไปไหนอะ
เอาเราจะขึ้นไงอ่ะ
เอา
อ๋อทางขึ้นตรงนี้ แย่ละกู
อุ้ยไกลเลย
เฮ้ยจิว
รอ รอพี่ชายใหญ่ <laughs> ดูเดินตามสัญชาตญาณ <laughs> เทคเดียวไม่มีอีกแล้วกระดิบกระดิบ
จิวถอย แต่ป้าทำเอง ดูซะสัญชาตญาณ กูหักเลย เอาละใจเย็น เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อันนี้คือคนเล่นในคอมจริงหรือเปล่าถามแค่นี้ อู้หักแบบเซียนหักแบบดิจิตอล มาละมาละมาละ
go go นั่นแหละ นี่ลัดคิว
กระโดด
ลัดคิวเว้ย
ตอนนี้นุชากำลังเล่นในหมวดบุคคลที่หนึ่งวิ ดูพี่เหนือเดินผ่าน
First person
เฮ้ย ออกขวาเพื่อหวังผล วิ จะเช้าเหรอ
เอาเช้าเอาอยู่ดีๆก็เช้า
เฮ้ย เฮ้ย เรารอดแล้วพี่
น่าจะหมดจากอาถรรพ์แล้วปะ
มันเช้าแสดงว่าเรารอดแล้ว หรือเปล่า
น่าจะใช่ อันนี้ได้ยินเสียงนกนะ ปกติไม่ได้ยินเสียงสัตว์เลย
กินน้ำกินน้ำ
เฮ้ย ถึงแล้ว
การสำรวจสำเร็จได้รับใบรับรอง ใบรับรองอะไรอ่ะ
ใบรับรองแพทย์
เบอร์สี่นี่เหรอ
เย้
อ๋อนี่ไงใบรับรองการปีนเขา
เย้ ถึงแล้ว
เยว
คอนเกรสครับ แล้วลงไปไงต่อทีเนี้ย
ไม่รู้ไปไงต่อ
จบเหรอจบแล้วเหรอ
นุชากับพี่จอนแสนเหนือเป็นผู้พิชิตภูเขาโจว่า ป้ายทะเบียนอะไรอะ
เย้
31258 MDPL
เราทำสำเร็จ
โยโยโย
ไปไงต่อทีนี้